ต่อนะครับ ผมต้องกราบรบกวนเวลาไม่นานครับเพราะว่าดูจากว่ากิจกรรมที่เราได้เริ่มกัน ตั้งแต่ตอนเก้านาฬิกา กับสิ่งที่ผมจะใช้เวลาไม่เกินสิบนาที มันสำคัญจนแยกไม่ออกจนผมไม่อยากจะให้พลาดโอกาสกับท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมวันนี้ได้เห็นสิ่งที่ ผมได้ ริเริ่มร่วมกับพี่น้องในพื้นที่ ที่อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสเดี๋ยวผม ให้ท่านดูคลิปนี้ประมาณห้านาทีแล้วผมจะพูดอีกไม่เกินห้านาทีครับก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ เปิดคลิปให้ดูก่อน ระหว่างนี้ช่วยแจกแผ่นพับ ให้กับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วย เดี๋ยวหลายท่านก็จะนึกภาพออกว่าสิ่งที่ผู้ว่าจะพูดถึงอะไรเชิญดูคลิปนะครับเชิญดูคลิป
ภาพพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงถือแผนที่ทรงนั่งพิงรถพระที่นั่งและมีพระราชปฏิสันถานกับพระสกนิกรคนหนึ่งบนสะพานไม้เป็นภาพขณะพระองค์เสด็จพระราชดำเนินทรงงานที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ บ้านเจาะบากง ตำบลปูโยะ อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสซึ่งอยู่ในพื้นที่ห่างไกลและไม่มีปรากฏอยู่ในแผนที่ประเทศไทยนับว่าเป็นหนึ่งในอีกหลายๆภาพที่พระสกนิกรชาวไทยพบเห็นและติดตามจากสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆที่ปรากฏตราบเท่าทุกวันนี้ย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบสอง ปีก่อนทันทีที่ได้ยินเสียงรถยนต์ของตำรวจทางหลวงที่นำขบวนเสด็จชาวบ้านละแวกนั้นต่างวิ่งกันออกมารับเสด็จโดยลุงพร้อมหรือนายพร้อมจินนาบุตรขณะนั้นอายุ สี่สิบเจ็ด ปีปัจจุบันเสียชีวิตแล้วได้นั่งรับเสด็จเมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นลุงพร้อมจึงได้ทรงรับสั่งให้หยุดรถพระที่นั่งและทรงตรัสถามลุงพร้อมว่าที่นี่ที่ไหนและได้ตรัสถามถึงสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ซึ่งลุงพร้อมเป็นผู้ยกมือกราบบังคมทูลและได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้มีการขุดคลองเชื่อมต่อคลองเจาะบากงเพื่อให้ครัวเรือนในพื้นที่ได้ใช้แหล่งน้ำสำหรับทำการเกษตรต่อจากนั้นไม่นานการพัฒนาด้านต่างๆก็ตามมาทั้งการขุดคลองเชื่อมต่อคลองเจาะบากงโครงการชลประทานมีโนะที่เข้ามาดูแลพื้นที่นาและพื้นที่ทางการเกษตรให้กับราษฎรในพื้นที่บ้านเจาะบากงและพื้นที่โดยรอบของตำบลปูโยะทำให้ครัวเรือนในพื้นที่แห่งนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแม้เวลาจะผ่านเลยมากว่า สี่สิบห้า ปีเหตุการณ์ดังกล่าวยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของพระสกนิกรชาวเจาะบากงและชาวจังหวัดนราธิวาสดังนั้นเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษา นายเจษฎาจิตรัตน์นายอำเภอสุไหงโกลกในขณะนั้นปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาจึงได้ริเริ่มโครงการย้อนรอยพระราชกรณียกิจครั้งหนึ่งณสะพานบ้านเจาะบากงตำบลปูโยะอำเภอสุไหงโกลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อร่วมกันรื้อฟื้นภาพความทรงจำครั้งประวัติศาสตร์ในอดีตให้หวนกลับคืนมาอีกครั้งโดยการก่อสร้างสะพานไม้ที่มีลักษณะเดียวกันบนสถานที่เดิมด้วยการรวบรวมเงินจากทุกภาคส่วนที่มีจิตศรัทธาอย่างแรงกล้าที่จะสร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาโดยไม่ใช้งบประมาณของรัฐแต่อย่างใด
ท่านนายอำเภอตอนนั้นคือท่านอำเภอ เจษฎาจิตรัตน์นะครับท่านก็ได้ดำรงตำแหน่งอยู่ที่อำเภอสุไหงโกลกนะครับท่านก็ได้มีความริเริ่มว่าอยากจะให้เป็นสะพานจำลองขึ้น ชาวบ้านก็ดีอกดีใจนะครับตอนนั้นนะครับ ที่จะมีสะพานจำลองขึ้นทำให้ลูกหลานได้เห็นสภาพถึง เมื่อก่อนนะครับก็เลย ตกลงว่า ไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธหรือมุสลิมหรือ คนจีนอะไรก็แล้วแต่แม้แต่แต่ต่างประเทศ อย่างเช่นมาเลเซียก็ระดมทุนนะครับระดมทุนตอนนั้นก็ได้มาเจ็ดแสนกว่าบาท วัตถุประสงค์ก็หนึ่งต้องการเกิดความสามัคคีในกลุ่ม มุสลิมไทยพุทธหรือ คนอีกหลายๆหลายหลายๆเชื้อชาติศาสนานะครับ ที่สามารถที่เป็นศูนย์รวมจิตใจแม้กระทั่งตอนนี้นะครับแม้กระทั่งตอนนี้ก็ ถือว่าสะพานนี้เป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนของเรา
ซึ่งการสร้างสะพานไม้เฉลิมพระเกียรติครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งงานที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวบ้านในพื้นที่และเป็นการพิสูจน์พลังความสมัครสมานสามัคคีของคนในพื้นที่บ้านเจาะบากงให้คนในพื้นที่ได้เห็นและนำไปเป็นแบบอย่างว่าการอนุรักษ์สามัคคีตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะสร้างประโยชน์ให้กับหมู่บ้านและชุมชนของตนได้อย่างประเมินค่าไม่ได้ปัจจุบันนี้สะพานไม้บ้านเจาะบากงได้กลายสภาพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวย้อนรอยประวัติศาสตร์โดยประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอและจังหวัดใกล้เคียงทราบข่าวเมื่อมีโอกาสเดินทางมาพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกก็อดไม่ได้จะต้องเดินทางมาสัมผัสกับสะพานไม้แห่งนี้และบันทึกภาพความทรงจำไว้เป็นที่ระลึก
ขอปรบมือด้วยนะครับ ครับก็ที่ผมเรียนท่านผู้มีเกียรติว่า ถ้าผมไม่มีโอกาสมาแล้วก็มาให้ท่านได้ดูวันนี้ก็จะหาโอกาสยากเนื่องจาก คลิปนี้เนี่ย มีผู้สื่อข่าวช่องเก้าสมกเป็นคนไปทำ ในช่วงหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านสิ้นพระชนม์นะครับก็ไปดูที่ต่างๆแล้วก็สุดท้ายก็ไปเจอสิ่งที่ผมร่วมกับพี่น้องชาว อำเภอสุไหงโกลกหรือเจาะบากงได้สร้างขึ้นมา ที่ผมอยากจะเรียนในเวลาห้านาทีนี้ว่า นี่เป็นเวลาที่ผ่านมาสิบปีแล้ว ผมเองก็ยังจำปีห้าเจ็ดที่ผมไปคลุกคลีกินนอนอยู่กับพี่น้องชาวบ้าน ร่วมกันบริจาคเงินจำนวนได้ตั้งเจ็ดแสนเพื่อนำมาสร้างสะพาน ไม้ประวัติศาสตร์นี้ให้กลับขึ้นมา ปรากฏอยู่ในพื้นที่ของอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสถามว่าทำไมต้องทำถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ทำเพราะว่าผมไปเป็นนายอำเภอเนี่ยก็มีนายอำเภอก่อนผมเนี่ยสามสิบกว่าคนละ ก็ยังไม่ได้ทำผมเลยตัดสินใจ ทำในช่วงที่เป็นนายอำเภออยู่สองปีกว่า เทียบเคียงกับวันนี้ ถ้าท่านทั้งหลาย ไม่เริ่มทำวันนี้ เมื่อไหร่จะได้ทำก็ต่อเมื่อพวกเราทุกคน สิ่งเหล่านี้ ก็จะปรากฏอีกยาวนานตามชั่วประวัติศาสตร์ที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ผมได้ตัดสินใจลงมือทำที่สุไหงโกลกเมื่อปีห้าเจ็ดผมก็ ต้องการที่จะบอกกับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศและทั่วโลกว่า นี่คือสถาบันพระมหากษัตริย์ที่เคียงข้างดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชน พระองค์ท่านประทับอยู่ที่ รถแลนด์โรเวอร์หลังพิง ผม ทำสะพาน ที่ถูกรื้อทิ้งไป แล้วก็สร้างขึ้นมาคู่กับสะพานเดิมเพื่อให้คนได้รำลึกถึงพระองค์ท่าน แต่สิ่งที่ผมได้ทำมากกว่านั้นก็คือสิ่งที่ท่านถืออยู่ในมือ นั่นคือประวัติภาพ ที่ผมได้สอบถามภรรยา ของลุงพร้อมซึ่งนั่งอยู่ซึ่งตอนผมได้เป็นนายอำเภอลุงพร้อมเสียชีวิตไปแล้ว สองปีได้จริงๆก็อยากจะไปสัมภาษณ์ลุงพร้อม สั่งปลัดอำเภอแล้วว่าเฮ้ยไปสัมภาษณ์ลุงพร้อมให้หน่อยบอกนายครับอย่าให้ผมรีบตายเลยผมขอ ยังไม่อยากขึ้นไปถามลุงพร้อมผมก็เลยต้องเรียกเมียลุงพร้อมมาถามว่า พระองค์ท่านตรัสอะไรบ้าง ก็เลยเป็นที่มาที่ไป ของภาพ ที่ ท่านเห็นและเนื้อหา สิ่งที่พระองค์ท่านได้ตรัส ท่านลองไปอ่านดูครับนั่นคือสิ่งที่ผมได้ทำให้เกิดขึ้น แล้วก็ นำไปเก็บไว้ที่ว่าการอำเภอสุไหงโกลกผลิตไปตอนนั้นหมื่นกว่าใบหมื่นกว่าชุดตอนนี้ไม่มีแล้วมีคนมาขอแล้วก็แจกจ่าย และสิ่งที่ทำให้คน ปูยกทั้งพุทธมุสลิม อยู่ร่วมกันก็คือสะพานแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์ค สำคัญที่ชาวบ้านภาคภูมิใจที่มีคนจากต่างถิ่นเข้ามาที่รักสถาบันเข้ามาถ่ายภาพได้มาเห็นภาพนี้แล้วก็รู้ว่าอ๋ออยู่ที่สุไหงโกลก ถ้าผมไม่นำให้ท่านดูวันนี้ผมถามท่านในห้องนี้มีใครรู้บ้างว่าภาพที่ท่านเห็นอยู่ที่นราธิวาส ใครเคยรู้ไหม ท่านเมื่อกี้แอบถามแล้วผอบอกไม่รู้ถามท่านทุกคนบอกไม่รู้แต่วันนี้ผู้ว่านราธิวาสผู้ว่าสุราษฎร์ นำมาเฉลยให้แล้วว่าอยู่ที่นราธิวาสถ้าท่านมีโอกาสไป สักครั้งหนึ่ง แล้วไปเห็นสะพานที่ผมได้ร่วมสร้างมากับพี่น้องชาวบ้าน ท่านถือภาพนี้ไป ผมก็จะบอกกับท่านว่าท่านก็จะได้ไปเห็นสิ่งที่พระองค์ท่านเสด็จตอนนั้นมันยากลำบากมากนักปีสองสี่ และที่สำคัญที่นำภาพนี้มาให้ดูนี่ ก็อยากจะแค่บอกกับทีม ช่าง ท่านผู้เชี่ยวผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายว่า จังหวัดไหนที่ยังไม่มีภาพนี้ช่วยไปเขียนภาพนี้หน่อย โดยเฉพาะนราธิวาสนะ อย่าลืมภาพนี้นะถ้าไปไปเขียนที่ตึกไหนแล้วบอกว่าผู้ว่าสุราษฎร์ฝากเอาภาพนี้แหละไปเขียนให้คนนราธิวาสติดตามติดใจให้ได้ สะพานไม้เจาะบางกงซึ่งผมได้ทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เป็นนายอำเภอ ที่สุไหงโกลก ภูมิใจในส่วนที่ได้ทำไม่เท่ากับภูมิใจ ในความเป็นคนสุราษฎร์ธานี ที่ได้ไปทำ สิ่งที่ดีงามให้เกิดขึ้น ที่นราธิวาส เมื่อกี้ก็บอกพี่ลุงพลแล้วว่าทำไมผู้ว่าต้องไปทำที่นราธิวาส มันก็จำเป็นนะครับเพราะว่าภรรยาเป็นคนนราธิวาสก็ต้องเอาใจเมียด้วยนะครับต้องทำให้เมีย แต่วันนี้มาแล้วกลับมาสุราษฎร์แล้ว ได้มาร่วมกับพวกเราได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เลยอยากไปย้อนกลับไปเมื่อสิบปี ว่า ถ้าพวกเราไม่ทำ ถ้าท่านไม่ทำ ใครจะทำคิดแค่นั้นพอถ้าท่านได้ทำแล้ว ดีแล้ว นั่นคือสิ่งที่ท่านต้องภาคภูมิใจอย่างแน่นอนเหมือนผม ทุกวันนี้ผมได้บอกกับนายอำเภอตั้งแต่เป็นผู้ว่า มาหลายจังหวัดว่า รีบไปทำเสียสิ่งที่อย่างนี้เนี่ยในพื้นที่ของอำเภอตัวเองที่พระองค์ท่านเสด็จหรือราชวงศ์ทั่วไป ทำขึ้นมาไม่ได้ แล้วก็ต้องมาบอกว่าขอพ่อผู้ว่าก็ตอนเป็นอำเภอสุไหงโกลกก็ไม่ได้ขอพ่อผู้ว่าเลยก็ทำได้ก็เจ็ดแสนหางบมาได้เลย ไม่เห็นมีปัญหาอะไร นี่พูดพูดตรงนี้ก็นายอำเภอที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะกลับไปทำหรือเปล่า นะแต่นายอำเภอทุกคนที่อยู่ภายใต้กำกับดูแลของผมไม่มีใครที่ไม่ทำนะที่สงขลาก็ได้ทำไปหลายอำเภอก็เป็นผู้ว่าสงขลานะที่ว่าไม่มีใครกล้าทำเพราะว่าเจอผู้ว่าทำที่เจาะบางกงเลยลบยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้ สุดท้ายที่ผมจะเรียนให้พวกเรา ทราบก็คือว่า ถ้า สิ่งเหล่านี้ได้ปรากฏขึ้นเหมือนที่ ท่านทั้งหลายได้ทำวันนี้ครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศ เราก็จะพูด ได้ว่าพวกเราได้ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินนี้ตอบแทนบุญคุณสถาบันกษัตริย์ด้วยความจงรักภักดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านผู้ว่าเจษฎาจิตรัตน์นะครับที่ถ่ายทอดการสร้างประวัติศาสตร์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าสมัยที่ท่านเป็นนายอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ